เราภูมิใจการบินไทยของเรา
ค่ะกลับมาติดตามเกาะกระแสโลกกันต่อนะคะในช่วงที่ 2 ค่ะ ประเทศฟินแลนด์นะคะถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตเลยประจำเทศกาลคริสต์มาสแบบนี้ค่ะ
ครับ
เนื่องจากว่าฟินแลนด์เนี่ยก็เป็นต้นกำเนิดของซานตาคลอสทุกปีค่ะก็เลยมีการเฉลิมฉลองยิ่งใหญ่เลย
อืมครับ
มีการจัดเป็นเหมือนกับว่าหมู่บ้านซานตาคลอสมีคนมาแต่งตัวเป็นซานตาคลอสพร้อมกับมีกวางเรนเดียร์เนี่ยมาลากเลื่อนจำนวนมากด้วยค่ะ
อืม ครับผมแล้วปีนี้นะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวเกิดใหม่ที่น่าสนใจในฟินแลนด์ด้วยนะครับก็คือหมู่บ้านหิมะนะครับเขานำเอาหิมะเนี่ยน้ำหนักรวมกันมากกว่า1ล้านกิโลกรัมเลยนะครับมาสร้างเป็นอาคารบ้านเรือนต่างๆรวมถึงโรงแรมด้วยนะครับเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่กำลังเดินทางเข้าไปนั่นเองว่ากันว่าเมืองเล็กๆแห่งนี้เนี่ยสามารถจุนักท่องเที่ยวได้อย่างน้อย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
20,000 คนอย่างสบายๆเลยนะครับไปติดตามกันเลยครับ
อือฮึ นักท่องเที่ยวคนไหนนะคะที่อยากสัมผัสประสบการณ์ความหนาวเย็นแบบใกล้ชิดหมู่บ้านหิมะและน้ำแข็งแห่งนี้แหละค่ะซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศฟินแลนด์ถือว่าเป็นทางเลือกที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลย
อืม ครับ
ที่นี่นะคะเขาว่ากันว่าใช้หิมะมากถึง 1,500,000 กิโลกรัมแล้วก็น้ำแข็งอีกกว่า 300,000 กิโลกรัมค่ะกว่าจะได้เมืองขนาดนี้ซึ่งเขาบอกว่าขนาดใหญ่เนี่ยคิดเป็น 20,000 ตารางเมตรเลยค่ะ
อืมครับภายในหมู่บ้านแห่งนี้นี่เหมือนกับหมู่บ้านทั่วๆไปเกือบจะทุกประการเลยนะครับมีทั้งโบสถ์คริสต์นะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
บาร์น้ำแข็งห้องจัดแสดงน้ำแข็งแกะสลักลานสเก็ตนะครับรวมไปถึงโรงแรมที่เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นเนี่ยทำมาจากน้ำแข็งทั้งสิ้นสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ถึง
อืม
20,000 คนแต่ก็มีข้อแม้นะครับว่าแขกจะเข้าพักได้เพียง1คืนเท่านั้นเองนะครับเพื่อเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวคนอื่นๆเนี่ยได้สัมผัสประสบการณ์ความหนาวเย็นกันบ้างนั่นเองนะครับส่วนหมู่บ้านแห่งนี้คาดว่าจะมีผู้คนเดินทางไปเยี่ยมเยียนนะครับไม่ต่ำกว่า
ค่ะ อือหือ
100,000 คนในช่วงเทศกาลแห่งความสุขนี้แหละครับ
ค่ะด้านคุณเอมม่านะคะโคโซ เนน
It's open to
มัคคุเทศก์ประจำหมู่บ้านแห่งนี้ค่ะบอกว่านี่ก็ เป็นปีที่ 13 แล้วค่ะที่ประเทศฟินแลนด์มีโครงการ
So even though it's like minus 25 outside, it's nice and warm here because it's much bar here inside.
ในการสร้าง หมู่บ้านหิมะแบบนี้แล้วก็ เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเลยและทุกปีค่ะสถาปัตยกรรมน้ำแข็งต่างๆรวมถึงสถานที่เนี่ยก็มีความสวยงามมากขึ้นเรื่อยๆเพราะทางผู้สร้างค่ะตั้งใจอยากจะให้ที่นี่แหละเป็นเหมือนดินแดนแห่งความฝันจริงๆเลยพร้อมกับฝากถึงนักท่องเที่ยวด้วยค่ะว่าภายในโรงแรมน้ำแข็งเนี่ยคือหลายคนบอกว่าดูหนาวเย็นมากๆเลยแต่ความจริงไม่ได้หนาวเย็นขนาดนั้นอบอุ่นบรรยากาศเนี่ยคือไม่ได้หนาวเหมือนกับข้างนอกด้วยซ้ำไปค่ะ
ครับ อืม อืมครับในส่วนของนักท่องเที่ยวที่ คิดว่ากำลังจะเดินทางไปเที่ยวที่นั่นนะครับต้องเตรียมความพร้อมของร่างกายไว้ด้วยนะครับรวมถึงจัดหาเสื้อผ้าหนาๆเอาไว้เพราะว่าอุณหภูมิภายในโรงแรมเนี่ยที่บอกว่าอุ่นกว่าด้านนอกนั้นคืออยู่ที่ติดลบ5องศานะครับอุ่นแล้วนะครับนี่คือส่วนสภาพอากาศด้านนอกเนี่ยหนาวเย็นมากกว่าแน่นอนครับคือติดลบอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ อือหือ ค่ะ
25 องศาเซลเซียสนะครับซึ่งสนนราคาของห้องพักแบบธรรมดานะครับอยู่ที่ประมาณ
อือหือ
5,000 บาทต่อ 1 คนนะครับแต่ราคาห้องสูทนั้นอยู่ที่
อือหือ
15,000 บาทครับ
ค่ะมาฟังเสียงจากนักท่องเที่ยวกันบ้างนะคะนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษคนหนึ่งค่ะบอกว่านี่เนี่ยเป็นเมืองหิมะที่สวยงามสมจริงมากๆเลยคือถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากจะกลับมาเยี่ยมเยียนอีกแน่นอนค่ะขณะที่หนุ่มชาวอังกฤษอีกคนหนึ่งนะคะก็บอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยที่ได้มาสัมผัสบรรยากาศเมืองหิมะที่สวยงามแบบนี้เขาบอกว่าสถาปัตยกรรมน้ำแข็งแกะสลักที่นี่เนี่ยสวยงามมากๆราวกับกำลังเดินอยู่ในพิพิธภัณฑ์แบบนั้นเลยแต่ถ้าเป็นตัวเขานะคะขอไม่เลือกพักที่นี่ละกันเลือกพักโรงแรมอุ่นๆกว่าน่าจะดีค่ะ
ครับ ครับ ครับหมู่บ้านหิมะแห่งนี้นี่อยู่ไม่ไกลจากสนามบิน คิดชิลด้วยนะครับของประเทศฟินแลนด์สามารถนั่งเครื่องบินต่อเดียวจากกรุงเฮลซิงกิรวมถึงจากเมืองในทวีปยุโรปนะครับอีกหลายๆเมืองเลยนะครับหรือจะขับรถยนต์จากเมืองโรวาเนียก็ได้นะครับ
อืม ค่ะ
คือใช้เวลาประมาณทั้งสิ้นสัก3ชั่วโมงแต่เชื่อว่ารับรองได้ไปถึงแล้วต้องบอกว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ
อืม ค่ะก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ค่ะเขาบอกว่าจะเปิดให้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงเดือนเมษายนปีหน้าเลยซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็อากาศคงจะเริ่มอบอุ่นแล้วแล้วก็หิมะหรือน้ำแข็งอาจจะเริ่มละลายแล้วค่ะ
ครับ ครับท่านผู้ชมบางท่านอาจจะเมื่อกี้อาจจะสังเกตเห็นนะครับว่าเอ๊ะมีอุปกรณ์ดับเพลิงด้วยเหรอเมืองหิมะอะไรต้องใช้ใช่ไหมครับคือจริงๆแล้วเขาก็คงไม่ได้เอาไปใช้ดับเพลิงที่ไหนแต่กฎหมายของประเทศฟินแลนด์นั้นเขากำหนดไว้เลยนะครับว่าอาคารสถานที่ทุกแห่งจะต้องมีอุปกรณ์ดับเพลิงติดไว้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่บังคับเลยนะครับเอาละครับช่วงนี้พักกันอีกสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อครับ
อือหือ กลางโรงแรมเลยค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ